จะดูยังไงว่าคนไหนปีกจมูกบานหรือปีกจมูกห้อยนะคะ ในคนที่ปีกจมูกบานก็คือระยะความกว้างของปีกจมูกตรงช่วงนี้ค่ะห่างมากกว่าระยะของหว่างตา อันนี้ค่ะคือคนที่ปีกจมูกบาน ส่วนคนไหนที่ปีกจมูกห้อยนะคะ ก็คือลักษณะปีกจมูกตรงจุดเกาะตรงนี้อยู่ต่ำกว่าปลายจมูกค่ะ อันนี้เรียกว่าปีกห้อยค่ะ
ส่วนเรื่องแผลการผ่าตัดปีกจมูกนะคะ ถ้าเป็นการผ่าตัดปีกแบบปกติ แผลเนี่ยจะเข้าไปข้างในรูจมูกด้านใน แล้วอ้อมออกมาตรงบริเวณร่องปีกด้านนอก จะเห็นว่าเราจะใช้เทคนิคการซ่อนแผลค่ะ เพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดเนี่ยโอกาสเห็นรอยแผลเป็นจะน้อยมากๆค่ะ ส่วนการตัดยกปีกนะคะ แผลของการตัดยกปีกนะคะ จะอ้อมขึ้นมาข้างบนปีกจมูกด้านบนนี้ค่ะ เพื่อตัดเอาเนื้อส่วนเกินของปีกจมูกตรงนี้ออก แล้วเย็บยกปีกจมูกขึ้นไป ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ปีกจมูกจะมีความยกสวยขึ้น แล้วก็เนื้อปีกจมูกจะมีความบางลงค่ะ เสริมจมูกให้คนไข้ไปแล้วเนี่ยมันยังสวยไม่สุด